ตอนนี้ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่าเด็กอายุระหว่าง หกถึงสิบเอ็ด ปีในไต้หวัน สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาได้ในปริมาณ ห้าสิบ ไมโครกรัม ส่งผลให้ผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยเกิดความกังวล เนื่องจากในสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการอนุมัติให้ใช้วัคซีนโมเดอร์นากับเด็ก จึงเกิดความสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพและผลข้างเคียง
现在因为用了嘛，它只有十microgram，
เหอเหม่ยเซียงนักวิจัยของสถาบัน Academia Sinica ไต้หวัน
所以呢，用了之后抗感染的效果就是预防感染的效果
อ้างอิงถึงงานวิจัยในสหรัฐ
下降。
ระบุว่าเด็กฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคหรือ
那主要是因为这个也就是原始毒疫苗，
บี เอ็นที ในปริมาณ สิบไมโครกรัม
然后现在用来预防
มีประสิทธิภาพในการต้านทานต่อไวรัสโอไมครอนเพียง
Omicron，那那
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
的
และหลังจากฉีดไปแล้วสามสัปดาห์ประสิทธิภาพของวัคซีนก็ลดลงเฉลี่ยแล้วเหลือเพียง
抗原性差太多了。
สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่นี่เป็นเพียงผลสำรวจจากการรวบรวมข้อมูลที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบทางการแพทย์ ขณะที่บทความอีกฉบับหนึ่งเผยว่าการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาในปริมาณ ห้าสิบ ไมโครกรัมให้กับเด็กจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าไฟเซอร์ไบออนเทค สิบ ไมโครกรัม ขณะที่อดีตรองประธานาธิบดีเฉินเจี้ยนเหรินก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นนี้ว่า
其实有很多的国家已经有在使用莫德纳，那那所以
ตอนนี้มีหลายประเทศเริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาในเด็กแล้ว
呃，这个我们的中央流行疫情指挥中心已经做了最好的。
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่ากังวล ทางศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันจะดำเนินการอย่างดีที่สุด
它的副作用，但
ทั้งนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาอนุมัติการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคในเด็ก
但结果就是说，哎，这是相当的好。
จากนั้นยุโรปก็ได้อนุมัติในเดือนธันวาคม ตามมาด้วยเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่อนุมัติในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าการฉีดวัคซีนในเด็กควรให้สิทธิ์ในการเลือก เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยกับประสิทธิภาพของวัคซีนเป็นหลัก